สรุปประเด็นครม.ที่น่าสนใจประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องที่หนึ่งนะครับ การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งนโยบายเร่งด่วนและสำคัญของรัฐบาล ซึ่งผมได้ประชุมติดตามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสั่งการไปแล้วหลายหน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมและรัฐมนตรีหลายท่านได้เดินทางไปทั้งภาคเหนือ ภาคอีสานหลายๆจังหวัด ซึ่งจะใช้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเดินทางไปเมื่อวันศุกร์เป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาให้เป็นจังหวัดสีขาว ภายในสิ้นเดือนกันยายน โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบ บูรณาการและระดมความร่วมมือกับตำรวจ สำนักงานปปส หน่วยงานรัฐต่างๆ การภาคประชาชนในพื้นที่เพื่อดำเนินการดังนี้ ข้อหนึ่ง ทำการเอ็กซเรย์ในทุกพื้นที่อย่างละเอียด ข้อสอง แยกผู้เสพออกจากออกมาเพื่อให้รับการบำบัดขยายผลในการจับกุมผู้ขายเพื่อดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด ข้อสาม ให้กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม ร่วมกันจัดหาที่สถานบำบัดให้เพียงพอ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีการกวาดล้างครั้งใหญ่ น่าจะเจอผู้ป่วยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมสถานที่ให้เพียงพอ ข้อสี่ ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและกระทรวงแรงงานต้องเข้ามาช่วยการส่งคืนชุมชนต้องฝึกอาชีพหางานให้ทำและมีรายได้เพียงพอกับการดำรงชีวิต เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อการบำบัดแล้วนะครับ ออกไปสู่ อาชีพที่ควรจะทำแล้วเนี่ยต้องไม่กลับมาอีกนะครับ ในการที่เราดูตัวเลขมันก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประสบความสำเร็จอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังกลับไปเสพอีก เพราะเราต้องพยายาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นศูนย์ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงทั้งสองกระทรวงนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างอาชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน ข้อห้า ให้กระทรวงศึกษาและกระทรวงอุดมศึกษาเร่งหามาตรการที่เหมาะสมในการสอดส่องดูแล อย่าให้ลูกหลานเสพยาและขอให้ทางโรงเรียนร่วมกันปลูกฝังค่านิยมคุณค่าใหม่ เด็กและเยาวชนต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็สืบเนื่องมาจากช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ไป <coughs> เยี่ยมชมหลายๆโรงเรียนนะครับ ก็มีการพูดคุยกับเด็กนะครับ ปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่ง ซึ่งเด็กๆก็มีความกังวลอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้ทางทั้งสองกระทรวงเนี่ยกลับมาคิดพิจารณาในการที่จะสอดแทรกเรื่องของโทษของยาเสพติดเข้าไปใน การที่เราให้เด็กมีการรับรู้ในทุกๆชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้าเสาธงว่าเราจะห่างไกลยาเสพติดนะครับ มีการให้ข้อมูลอย่างทั่วถึงเชิงลึก ข้อหก ให้สำนักงานปปส.กำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ท้าทายกำหนดมาตรการที่เหมาะสมให้กับจังหวัด และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดต้องทำงานคู่กันอย่างใกล้ชิด เรื่องที่สองนะครับขอให้กระทรวงเกษตรเข้ามาช่วยดูแลพัฒนาสายพันธุ์และมาตรฐานการผลิตรวมถึงโรงเชือดและขอให้ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศเร่งแก้ปัญหาเรื่องราคา และเจรจาเปิดการค้าต่างประเทศที่มีศักยภาพเช่นซาอุเช่นซาอุและจีนเรื่องนี้เป็นเรื่องของของโคนะครับ เรื่องที่สาม หลายๆพื้นที่ในภาคอีสานหรือล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ตก็ยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากสร้างความเดือดร้อน ให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างมาก เมื่อวันอังคารที่แล้วครม.ได้อนุอนุมัติงบกลางกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเพื่อเร่งแก้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ขอให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกรมชลประทานเร่งพิจารณาการดำเนินโครงการตามความเหมาะสมโดยคำนึงถึงสภาพปัญหาความเร่งด่วนและสถานการณ์ในพื้นที่ประกอบกันด้วย ขอให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการร่วมกับกรมชลประทานในการจัดเตรียมแผนการรับมือและแนวทางการบรรเทาผลกระทบ ที่เกิดจากปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุด เรื่องที่สี่ครม.เห็นชอบในหลักการ โครงการของกลุ่มจังหวัดและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัด นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์สิบหกโครงการกรอบวงเงินสองร้อยสี่สิบเก้าล้านบาทโดยให้กลุ่มจังหวัดและจังหวัดขอรับจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนจำนวนแปดโครงการกรอบวงเงิน สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาทโดยให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการขอรับการจัดสรรจากงบกลางในปีนี้ ข้อห้าข้อสุดท้ายครม.รับทราบอนุมัติและเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอในการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าเจ้าภาพจัดงานขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับความเห็นของหน่วยงานต่างๆไปพิจารณา และดำเนินการให้เสร็จทันทันเวลา สองพัน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เรื่องแจ้งให้ทราบเรื่องสุดท้ายก็คือครม.ครั้งต่อไปท่านอนุทิน นะครับเสนอกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง โดยจะใช้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแกนนำนะครับมีจังหวัด เช่นนนทบุรี ปทุมธานีสระบุรีนครนายกเป็นต้นครับ ขอบคุณครับจบ